ค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาถักตรงคอกันนะคะ เราเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะ เริ่มจากตรงที่เป็นใบก็ได้ค่ะตรงนี้ค่ะที่เป็นห่วงนะคะ จากนั้นก็ให้เราดึงไหมเข้ามาเลยค่ะ ขึ้นโซ่3ลงไป2หลักนะคะ รวมกับโซ่ก็จะเป็นทั้งหมด3หลัก ตามด้วยโซ่2ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเว้น1ห่วงแล้วเราจะมาห่วงถัดไปนะคะ ตามด้วยโซ่2เว้น1ห่วงมาห่วงถัดไป ค่ะ แล้วก็โซ่2นะคะ ตรงคอนี้ถักไม่ยากนะคะ ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ3หลักโซ่2เว้น1ห่วงมาห่วงถัดไป3หลัก แล้วก็โซ่2เว้น1ห่วงมาห่วงถัดไปถักแบบนี้จนจบแถวได้เลยค่ะ จบแถวนี้นะคะ โซ่2แล้วก็เชื่อมต่อได้เลย จากนั้นให้เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงช่องใหญ่ๆช่องนี้นะคะ อันนี้ก็เลื่อนห่วงมาเลย ขึ้นโซ่3ค่ะ ลงไปเหมือนเดิมนะคะ2หลัก ตรงนี้เราจะขั้นแค่โซ่1พอค่ะแล้วก็ มาตรงหลักถัดมาตรงช่องถัดไป3หลัก แล้วก็โซ่1แล้วก็มาช่องถัดไปนะคะ3หลัก แล้วก็โซ่1มาช่องถัดไปค่ะ3หลัก แล้วก็โซ่1นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ3หลักโซ่1 3หลักโซ่1วนมาจนจบแถวได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาจบคอกันนะคะตรงแถวที่2ที่เราถักตรงคอ หลังจากที่โซ่3ห่วงตรงนี้เสร็จเอ้ยไม่ใช่ค่ะตรง3หลักเสร็จแล้วก็โซ่1พันหัวเข็มนะคะ1ครั้งแทงไปตรงโซ่3ดึงไหมผ่าน แบบนี้นะคะแล้วก็ดึงไหมผ่านมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ จะอยู่ลักษณะแบบนี้จากนั้นก็โซ่3ค่ะอันนี้แถวสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็2หลักลงไปที่ช่องเดิมค่ะ ตรงนี้ รวมกับโซ่ก็เป็น3หลัก แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ถักไปที่ช่องเดิมค่ะ2หลัก แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่3 2หลักลงที่ช่องเดิม แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไป โซ่3 2หลักลงที่ช่องเดิม x ลงในห่วงถัดไป นะคะ ก็จะถักแบบนี้ค่ะจนจบแถว โดยที่ขึ้นโซ่3 2ห่วงลงที่2หลักที่ช่องเดิมแล้วก็มา x ในช่องถัดไปแบบนี้นะคะ โซ่3แล้วก็ลง2หลัก x ในช่องถัดไป ก็จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะถักวนมาจนจบแถวตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะก็สุดท้ายตรงนี้แล้วนะคะมาจบแถวตรงจุดเริ่มต้น เลื่อนห่วงมาค่ะแล้วก็โซ่1ล็อกใหม่นะคะ แล้วก็ตัดใหม่ได้เลย นะคะ ตรงคอเราก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักตรงแขนกัน ตรงช่วงลำตัวคนถักก็ยังได้ความยาวไม่ครบนะคะแต่ว่าจะมาถักตรง คอให้ดูก่อน ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาถักตรงแขนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาถักแขนกันนะคะอันนี้แขนด้านนี้ก็ ถักมาได้ประมาณหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักแขนฝั่งด้านนี้นะคะ การถักนะคะนี่ค่ะตรงใต้รักแร้นี่คือตรงใต้รักแร้ตรงนี้ที่เราถัก ตรงนี้ทั้งหมด ขึ้นห่วง7ห่วงนะคะ แล้วเราจะมาเริ่มตรงลายแรกตัวนี้ เริ่มจากลายแรกตรงตัวนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มลายแรกจากตรงนี้นะคะ แทงลงนี่ก็ถักเหมือนเดิมค่ะโดยที่เราแทงลงไปตรงนี้เลยนะคะดึงไหมเข้ามา จากนั้นก็ขึ้นโซ่7 3 4 5 6 7ทำเหมือนเดิมอะค่ะ พันเข็ม2ครั้งเว้น1ช่องมาช่องถัดไป แล้วก็โซ่2แล้วก็เว้น1ช่องมาช่องถัดไปถักเหมือนเดิมเลยค่ะตรงนี้อันนี้เราขึ้นเหมือนเดิมเลยนะคะ ถักไปตามที่เราถักเหมือนเดิม ซึ่งมันจะได้ทั้งหมด6หลัก นี่ค่ะ มันจะได้ทั้งหมด6หลักนะคะที่ว่า1ลายตัวนี้จะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6ต่อมานะคะตรงนี้จะเป็นตรงใต้รักแร้ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอดูฝั่งด้านนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ โซ่สองค่ะต่อไปนะคะเราจะไป หลักใหม่กันแล้วนะคะเนี่ยค่ะสังเกตดู ที่มันจะเห็นมี ที่เป็น ตรงนี้นะคะที่เป็นหลักตรงเนี้ยหลักแรกตรงเนี้ยเราแทงลงไป ตรงหลักนี้เลยค่ะ ปลด1ปลด2ปลด3เหมือนเดิมนี่ค่ะ แทงลงไปตรงช่องนี้นะคะ ตรงตัวเนี้ย จากนั้นตรงนี้เราไม่ต้องขึ้นโซ่สองค่ะพันหัวเข็มเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือห่วงที่หนึ่ง เราจะลงตรงที่มันขั้นห่วงกันนะคะนี่คือห่วงที่หนึ่งนี่คือห่วงที่สองแต่เราจะลงตรงกลางตรงนี้ อันนี้ได้หนึ่งหลักนะคะตามด้วยโซ่สอง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะแล้วเราจะลงตรงที่มันที่ขั้นกันนะคะไม่ใช่ลงตรงห่วงนะตรงที่มันขั้นกันแบบนี้ ตามด้วยโซ่สอง มันจะได้ทั้งหมด6หลักนะคะ ก็โซ่สอง โซ่สอง ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะมาถึงตรงนี้ เห็นนะคะ นี่ค่ะจะได้ทั้งหมด6หลัก อันนี้จะเป็นลายใหม่ที่เราจะขึ้นลายอีกลายหนึ่งนะคะที่เราถักมา1 2 3 4 5 6 6หลักที่เราถักลงตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะตรงนี้เราไม่ต้อง โซ่สองพันหัวเข็มเลยค่ะ แทงลงไปสังเกตดูลายนี้นะคะเราแทงลงไปตรงที่จุดตรงนี้เลยค่ะจุดของเขาแล้วค่ะ ปลด1ปลด2ปลด3ตรงนี้ ค่ะซึ่งมันจะได้เหมือนกันกับลายนี้เหมือนกันเลยจากนั้นก็โซ่สอง พันหัวเข็มค่ะ ต่อไปเราจะมาลายใหม่ นี่คือลายใหม่เราก็เริ่มเลยค่ะตรงที่ช่องแรก ค่ะแล้วก็โซ่สองก็ถักเหมือนเดิมอะค่ะตรงนี้ก็จะได้ทั้งหมด6หลัก1ช่อง เว้น1ช่องไปอย่างเงี้ยนะคะ ถักเหมือนเดิมค่ะ ตรงใต้รักแร้นะคะก็ ใครที่ทำทั้งหมดขึ้นห่วง ของคนถักขึ้นเพิ่มอีก7ห่วงนะคะจะได้มา1ลายใครขึ้น14ห่วงก็ถักเหมือนกันเลยค่ะ ช่วงแขนก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็ใส่สบายขึ้นนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มจากลายตรงนี้มาก่อน ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ6หลักเนาะพอได้6หลักก็โซ่2พอโซ่2เสร็จเราก็ พันหัวเข็มค่ะแทงลงไปในช่องตรงเนี้ย ซึ่งตัวนี้มันจะเชื่อมมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแทงลงไปเลยค่ะ แล้วตัวนี้ก็ไม่ต้องมีโซ่คั่นแล้วก็เริ่มเลยค่ะอันนี้จะเป็นลายใหม่ ลายใหม่ตรงนี้จะได้ทั้งหมด6หลักที่เราจะขึ้นเพิ่มมาอีก1ลายนะคะ ก็ถักมาซึ่งแทงลงไปตรงที่เป็นหลักตรงกลาง ตรงนี้นะคะจะได้1 2 3 4 5 6พอ6หลักตรงนี้เสร็จ เราไม่ต้องมีโซ่คั่นแต่เราพันหัวเข็ม2ครั้ง เราก็แทงลงไปตรง จุดนี้ค่ะจุดนี้ซึ่งมันจะเป็นตัวเนี้ย ซึ่งตัวเนี้ยมันถักมาก่อนแล้วแต่เรามาลงที่ซ้ำรอยเดิมแล้วก็โซ่2จากนั้นก็มาลายใหม่ไงค่ะเหมือนเดิม นะคะตรงใต้รักแร้ตรงเนี้ยมันจะเป็นประมาณแบบนี้ จากนั้นนะคะตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะถักวนไปเหมือนเดิมเลย แล้วก็ขึ้นลายใหม่ค่ะ ขึ้นลายใหม่ตรงช่องแรกแบบนี้ค่ะแล้วก็โซ่2เว้น1ช่องมาช่องถัดไปเหมือนเดิมค่ะอันนี้ก็ตรงแขนก็ สามารถถักวนไปได้เลยนะคะ ตรงแขนก็ถักวนมา จนถึงตรงที่เราเริ่มต้นตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะเราก็ถักมาจนจบแถวตรงนี้นะคะโซ่2แล้วเราก็มาเชื่อมต่อตรง โซ่5ค่ะ นี่ค่ะ ก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะทีนี้ก็เพราะว่าเราได้ตรงแขนตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ถักเหมือนเดิมค่ะถักเหมือนที่เราถักเสื้อนะคะถักตรงช่วงเสื้อลงมา ค่ะ นี่ก็ ลงไป2หลัก อันนี้จะถักให้ดูแค่พอประมาณนะคะเพราะว่าแล้วก็โซ่3เดี๋ยวนะคะ เว้น1ช่องมาตรงช่องตรงนี้ ค่ะ เพราะว่ามันก็ถักไม่ยากแล้วค่ะ เว้น1ช่องมาช่องถัดไป โซ่3เว้น1ช่องมาถึงตรงนี้นะคะ พอหลังจากเราถักลายเนี้ยเราได้ทั้งหมด6ลายเหมือน3ลายเหมือนเดิมแล้วนะคะ ต่อมาตรงนี้มันจะเป็นตรงรักแร้ ตรงรักแร้ตรงนี้เราถักยังไงนะคะ เหมือนเดิมค่ะหลังจากที่โซ่3ตรงนี้เสร็จนะคะเราก็ลงตรง ช่องนี้เลยนะคะช่องนี้เลยนะ1 2ตรงนี้ไหมนะคะแต่เรามาลงช่องนี้นะ3หลัก ค่ะโซ่3ค่ะ เว้น1ช่องมาช่องถัดไปเลยค่ะ ค่ะแล้วก็โซ่3เว้น1ช่องมาช่องถัดไปค่ะมันก็จะจบตรงนี้พอดีแล้วก็โซ่3นี่ค่ะอันนี้คือ จะเพิ่มขึ้นมาอีก1ลายนะคะตรงนี้ ค่ะ ต่อจากนั้นก็ถักปกติเลยค่ะ ถักเหมือนเดิม ถักวนไปได้เลยนะคะอันนี้สามารถถัก วนไปได้อยู่ที่ว่าเราจะเอาความยาวของแขนเท่าไหร่นะคะ ความยาวของแขนเท่าไหร่ จะชอบสั้นชอบยาวแค่ไหนก็ ถักวนไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตรงแขน สามารถถักไปเลยนะคะต่อไปมันก็คงไม่มีอะไรแล้วถักเหมือนที่เราถักเสื้อเลยค่ะ เราจะให้ดูแขนฝั่งนี้นะคะที่คนถักได้ถักเสร็จแล้ว ตอนนี้คนถักก็ขึ้นลายมานะคะ ตรงเนี้ยอันนี้ยังถักไม่เสร็จแค่ให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็ได้ทั้งหมด1ลาย2ลายกำลังจะขึ้นลายที่3ความยาวเอาที่เราต้องการนะคะบางทีคือคนถักก็คงจะประมาณแค่3ลายตรงนี้ก็คงพอแล้วล่ะค่ะ นะคะเดี๋ยวให้ดู ช่วงลำตัวก็ ตอนนี้ช่วงลำตัวได้ประมาณ1 2 3 4 5กำลังจะขึ้นลายที่6นะคะ ก็จะถักความยาว ไปอีกสักประมาณ2ลายก็1 2 3 4 5 6 7น่าจะประมาณ7ลายค่ะ การจบแถวถ้าจบแถวสุดท้ายนะคะที่เรารู้สึกว่าเราพอแล้วเราก็จบแค่ถึงตรงนี้ค่ะ ถึงตรงนี้นะคะตรงที่เราทำเป็นเหมือนมีทำตรงติ่งอะค่ะ ถึงแค่ตรงติ่งแค่นี้นะคะ ค่ะการจบแถวก็จะจบอยู่แค่นี้ ค่ะอันนี้ก็เพื่อนๆก็ถักความยาวไปได้ตามต้องการเลยนะคะอันนี้ก็ สอนการถักตรงคอตรงแขน ทุกๆอย่างเรียบร้อยแล้วตรงแขนก็สามารถถักวนไปได้ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะถักอะไรนั้นก็คอย รับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ